สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรนั้นเป็นที่เคารพรักครับพบกับต้อม แทรคเตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมอำเภอเมืองโคราชเบอร์โทรศัพท์ติดต่อศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก มื้อนี้ก็มีรถไถนำเสนอหนึ่งคันครับเป็นคูโบต้ารุ่น บี เจ็ดพัน บี เจ็ดพัน ตัวนี้เป็นเพลาเดียวนะครับ บี เจ็ดพัน เพลาเดียว ระบบขับเคลื่อนสองล้อนะครับคันนี้มากับโรตารี่พ่วนดิน ครับตัวรถกว้างเก้าสิบเซนตัวนี้เก้าสิบเซน เป็นเครื่องสองสูบครับสองสูบเก้าสิบเซน รถจากญี่ปุ่นยังบ่ทันเคยใส่ในไทย นะครับตัวนี้มีเวทนำเวทท่วงหน้านะครับเวทท่วงหน้ากันมันยกล้อนะครับพอหน้าเบา พวกรถเพลาเดียวหน้าจะเบานะครับหน้าจะเบา นะครับ ยางหน้าครับมีแตกลายงาน้อยนึงครับเอาเบิ่งใกล้ๆนะครับ แตกลายงาตามร่องนิดนึงนะครับแต่ว่าใส่งานได้อีกโดนนะครับ ใส่งานได้อีกโดน นะครับ ยางหน้าฝั่งขวานะครับ แตกลายงาเช่นกันนะครับ เอ่อคือกันกับฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับเป็นขอบขอบเก้าครับขอบเก้า อ่าแมนครับ สี่ขีดเก้านะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเป็นขอบใหญ่ขึ้นได้นะครับเพลาเดียวเปลี่ยนได้นะครับ ยางหลังครับยางหลัง ยางหลังขอบสิบหกครับยางหลัง แปดขีดสิบหกนะครับยางดีกระทะดีนะครับตัวนี้ บ่แตกนะครับ อ่าตัวนี้เบาะเป็นเบาะเล็กนะครับ หมองนางเป็นเล็กนะครับ ทนทานแข็งแรงนะครับแข็งแกร่ง โรตารี่เก้าสิบเซนนะครับโรตารี่เก้าสิบเซน นี่นะครับโรตารี่เก้าสิบเซน ใบยังเหลือหลายอยู่นะครับใบยังเหลือหลายอยู่ มีล้อประคองหลังโรตารี่นำนะครับ ล้อหนึ่งคู่ คันนี้บ่หัวบ่ซึมนะครับ นี่ยางหลังฝั่งซ้ายนะครับยางหลังฝั่งซ้าย ขอบสิบหกนะครับยางแปดขีดสิบหก ยางหลังดี ยี่ห้อบริสโตนครับบริสโตนจากญี่ปุ่น นะครับตัวเกียร์นะครับเกียร์ก็จะเป็น สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอย กับแยก low high นะครับ low high ตัว พี ที โอ ก็มีสามเกียร์ พี ที โอ มีสามเกียร์ อันนี้ขั้นเกียร์ใช้งานหลักนะครับตัวนี้ขั้น พี ที โอ ตัวพูน slow high ครับตัว นิ้วผมสี่บน slow high นะครับ นี่นะครับ เอาเดี๋ยวครับไปเบิ้งพี่น้องเดี๋ยวครับไปเบิ้งนะครับ บี เจ็ดพัน อี นะครับคูโบต้า บี เจ็ดพัน เพลาเดียวนะครับผม คันนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ยังบ่รวมส่งนะครับตามระยะทางครับผม เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ ไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะครับผมขึ้นลงปกติ เดี๋ยวปั่น พี ที โอ ให้เบิ้งนะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ พี ที โอ เกียร์หนึ่ง พี ที โอ เกียร์สอง อันนี้ พี ที โอ เกียร์สามนะครับความเร็วสุด เร่งรอบเร็วเร็วได้กว่านี้นะครับผม เดี๋ยวขับไปเบิ้งครับขับไปเบิ้งเลย บี เจ็ดพัน นะครับ บี เจ็ดพัน ยกล้อนะครับตัวนี้ออกตัวแห้งยกล้อนะครับ คันหน่อยนะครับตัวนี้เก้าสิบเส้นครับคันหน่อย โอ้แต่ดังอยู่ครับคันนี้ คูโบต้า บี เจ็ดพัน นะครับ ขับไปเบิ้งแล้วครับขับออกมาแล้วนะครับ คันนี้ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้แล้วนะครับเป็นแบตเตอรี่ใหม่แล้วเรียบร้อย น่าใส่อยู่ครับ เอาไปเขาหัวเขาสวนหน่อยๆนะครับ เดินหน้าถอยหลังปกตินะครับ อ่ะเบิ่งเครื่องกันพี่น้องเบิ่งเครื่องกันนะครับ สภาพเครื่องนะครับ เครื่องบ่ไอนะครับผม เบิ่งหมอน้ำนะครับเบิ่งหมอน้ำ เห็นบ่บุ๊ น้ำบ่ดันนะครับน้ำบ่ดัน แต่ดังอยู่นะครับตัวนี้แต่ดังอยู่ คูโบต้า บี เจ็ดพัน นะครับคันนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท รถนำเข้าจากญี่ปุ่น ยังบ่ทันเคยผ่านการใช้งานในไทย นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถาม หรือจะเข้ามาทดลองขับเบื้องก่อนก็ได้นะครับผมบ่สะดวกมาเดี๋ยวผมรีวิวให้โดยละเอียดนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับผมอยากหูจุดใดก็โทรมาถามเอานะครับ นะฮะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ